ทุกคนเชื่อเรื่องจังหวะชีวิตไหมจังหวะชีวิตมันมีอยู่จริงๆนะคะวันนี้เราไม่รู้ว่าจังหวะที่จะมาเมื่อไหร่ที่เราต้องทำคือต้องเดินไปข้างหน้าที่สุดจังหวะชีวิตมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเราไปสู่ความสำเร็จตัววันแล้ววันเล่าทนมาเป็นปีๆไม่เข้าใกล้ความสำเร็จสักจนได้แต่ถามกับตัวเองว่าเรายังขยันไม่พอเรายังไม่ดีพอกันแน่คนมีคำถามแบบนี้เสมอค่ะแต่สุกำลังจะบอกแบบนี้ว่าช่วงชีวิตของคนเราบางช่วงที่ตกต่ำบางช่วงที่รุ่งโรจน์คนสรุปว่ามันขึ้นกับดวงจริงไม่ใช่หรอกค่ะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าจังหวะชีวิตคนขายของเล่นๆแต่รวยจริงๆคนสร้างบริษัททุ่มเทไปหลายสิบปีก็ยังไม่รวยที่สุกำลังจะบอกแบบนี้เราต้องเตรียมรับมือทุกคนมีจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันอย่างน้อยเราสร้างโอกาสขึ้นมาเลยอย่าอยู่เฉยสร้างโอกาสเสาะแสวงหาบางทีมันก็ต้องฉวยโอกาสทางรอดวิ่งเข้าใส่ไม่ต้องรอและที่สำคัญเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่รู้ว่าจังหวะที่ใช่มาเมื่อไหร่ที่เราต้องทำก็คือเดินไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด
คะ คะ ใช่สิ่ง ให้ไกล ค่ะ ที่นำ ตั้ง อด ก็ยัง ที นี่ หรือว่า ทุกคน ค่ะ ทุก มันมี และ หลาย จริง ค่ะ บาง บาง ทุ่ม สิ่ง ว่า เพราะ อย่าง อย่า บาง มี ค่ะ เมื่อ ที่ สิ่ง เดิน ให้